ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาที่บ้าน Dr.Tanya ค่ะ ซึ่งเมื่อฟังประวัติท่านแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บแอปเปิลค่ะดูมาเลยค่ะ
เร็วๆเขาสิว่าเฮา
โอ้มาดูนะคะ นี่แอปเปิลเขียว เยอะเลยค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ อ่าลูกนี้ โอ้มีแมงเจาะค่ะ
หน้าตาไม่สวยแต่อร่อย
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันโอ้เยอะเลย เราลองมาชิมดูนะคะว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวขอดูลูกเหลืองๆนะคะ ชึบ นี
เธอ เพ่ราะว่าเขาบอกให้ฟรี
โอ้
เธอก็ทำหล่นทำไอ้นั้นเลยนะ
นี่ค่ะ
<chuckles>
สามลูกนี้ค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู
มันมีแมงก็
ทางนี้ดีกว่าค่ะ อ่า เดี๋ยวเราขอดูลูกนี้นะคะ
แอปเปิลหน่อยได้ไหมคะ
ชึบ
เอาแบบนี้ค่ะมีใครมีใครมีกล้อง
อืม อืม
ขอขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยจอยมาเอาแอปเปิลนี่แหละเอาแอปเปิลนี่แหละ
อืม หอมหวานมากเลยค่ะ
เอาแอปเปิลหน่อย เอาที่มีอ่านั่นแหละค่ะมือสามมือสี่อะ
มือสอง อืม
ค่ะค่ะค่ะ
หวานจริงๆค่ะ
เอาต้องเอา
งั้นเรามาดูทางนี้นะคะ อืม เรามาปีนต้นแอปเปิลกันนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โห
ทำยังไงทำยังไงมันเหลืออยู่ไหมเนี่ยเอาไปอีกสักสามลูก
เรามาปีนต้นแอปเปิลกัน กินแอปเปิลบนต้นแอปเปิลค่ะ
ไปด้วยหายหน่อยมาเอาทางไหนโอ้ไอ้ที่หล่นนี่คือกินไม่ได้แล้วใช่ไหม
อืม หวานไม่เปรี้ยวเหมือนที่เราซื้อที่ตลาดเลยนะคะ
เต้สูงสูงอ่ะเต้
นี่กินสดๆเลยค่ะ
อาจารย์อยากได้ลูกแบบไหน
เอาใหญ่ๆอ่ะเอา
อืม
เอาใหญ่อาต้นนี้เดี๋ยว
ใหญ่ๆนี่นี่ไงสองอันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวลองดูนะคะ ลูกไหนอยู่ใกล้
อาจารย์เลือก
โอ้ยถ่ายรูปให้หน่อยเต้ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวผมดึงไว้อาจารย์
อ๋อ ลูกนี้
ได้ไหมได้ไหมนี่นี่เอาตรงนี้ก็ได้
อืม เดี๋ยวนะคะ
ได้
เดี๋ยวนะ
ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ
เอียงหน่อยไหมครับ
ฮะ
เอียงก็อย่าเพิ่งเพิ่ง
อ้าวเหรอนี่นี่มาทางนี้
ลูกนี้นะคะ โอ้โห ลูกโตมากเลยค่ะ
แต่ตอนผมถ่ายให้พี่มากมุมนี้มันสวยอาจารย์มาทางนี้ครับแต่ทำไมมันจะหมดแล้วล่ะ
ทางไหนทางไหนทางไหน เอาทางสวยแล้วกันว้าย
ตอนนั้น
เนี่ยนะคะ อยู่ที่รัฐ
อาจารย์ดึงลงมาอาจารย์ต้องดึงลงมา
รัฐไหนนะคะ รัฐมินนิโซตานะคะ มินนิโซตาสหรัฐอเมริกาค่ะ แอปเปิลสดๆค่ะ
ระวัง
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวยสวยมุมนี้สวยอยู่ครับ
เอา